สวัสดีนะคะพบกับพวกเราช่องน้องคำคูณ Channel นะนี่นะคะ ก็มาพบกันกับอีกหนึ่งคลิปนะคะ วันนี้คือพ่อควานจะพาน้องคำคูณไปกินน้ำนะคะ เพราะว่าน้ำที่สวนไม่ไหลนะคะ วันนี้น้ำที่สวนไม่ไหลเนาะพ่อก็เลยจะพาน้องลงเล่นน้ำสระนะคะ บรรยากาศการเล่นน้ำสระนี้ ลืมไปนานมากๆเลยนะคะ ภาพอาจจะสั่นไหวนิดนึงนะคะ เพราะว่าแม่ควานเดินลงมาเนาะตามพ่อควานนะคะ นี่นะคะ นี่ก็พ่อควานก็พาน้องลงเล่นน้ำแล้วนะคะ เรียบร้อย หันมาทางนี้จ้าเด็กๆ โอ้นะคะ ฮึบโอ้ มุดเลยนะคะดำผุดดำว่ายเลยนะคะ สนุกนะน้องก็สนุกแหละ แต่น้องก็ ไม่กล้าเล่นวิดวายเนาะเพราะว่าพ่อก็อยู่ด้วยนะคะ พ่ออยู่ด้วยเกรงใจคุณพ่อ ซูมไม่ได้แล้วทำไงถึงจะซูมได้ มาแล้วซูมได้แล้วเนาะ โอเคนะคะนี่นะคะ พ่อให้น้องก้มลงนะคะ จะได้เอาดินออกจากหัวได้ง่ายๆเนาะ โอ้
แอบลงแอบลง
ระวังตกนะเธอ นี่นะคะ อันนี้น้ำที่สวนไม่ไหลเนาะน้ำที่สวนไม่ไหลนะคะ ก็เลยต้องพาน้องลงมากินน้ำมาอาบน้ำที่นี่นะคะ แล้วก็ให้น้องได้ผ่อนคลายบ้างด้วยเนาะ โอ้สบายใจเย็นสดชื่นเนาะได้อาบเต็มตัวได้เล่นเต็มตัวก็สบายใจนะคะ นี่ ลุกขึ้น โอ้ มาเลย นี่นะคะ
เอาแอบลง แอบลง เอานี่
นี่ ยี่
เอาละห้อง
ได้ยินเสียงโซ่ช้าง
คูณเอ้ยแอบลง
ได้ยินเสียงโซ่ช้างนะคะ อีกเชือกหนึ่งเนาะ น้องสัมผัสหูได้ดีนะคะ น้องช้าง
ทำไมมันดิ้นแต่ว่ามันนี่วะเอาลุก
อยู่ไม่สุขดิ้นนะคะ จริงๆน้องอยากเล่นแหละแม่ว่า นี่นะคะโอ้ตุปุติปิเลยนะคะตุปุติปิกันเลยทีเดียวโอ้เวลาลงน้ำสระน้องดูอ้วนปรี
ใครก็มาทำอะไร
นะคะ
จีเป็นไร
อะไรลูกอะไร ฮะเป็นอะไร
เหยียบอะไรหรือเปล่า
เหยียบอะไร
โอ้ไม่นะ
นะคะ ขึ้นไปเลยจ้ะอ้วนจ๋า ขึ้นไปเลยค่ะ เล่นน้ำตัวดำเมี่ยมไปแล้ว
แค่นี้พอ
แค่นี้พอเนาะแค่นี้พอแค่หอมปากหอมคอนะคะ ลูกเนาะ เดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวให้พี่ปื้มคุ้นชินกับบ้านเราก่อนเดี๋ยวพ่อจะพาน้องมาเล่นแบบปล่อยเนื้อปล่อยตัวสุดๆนะคะ อู้
เอาเร็ว เอาเจ็บลงเร็ว
เจ็บลง
เจ็บลงไง
เนี่ยนะคะ โอ้ น้องได้ยินเสียงอ่ะ นะคะ เกือบแล้วเมื่อกี้เกือบแล้วนะเกือบแล้ว ดีที่พ่อเรียกไว้แต่ก่อนนู้นน้องได้ยินเสียงน้องช้างทางนู้น ตัวนู้นคือตัวไหนน่ะ แม่โดบอกอ๋อแม่โดอยู่ฝั่งนี้วันนี้นะคะ นี่นะคะ ก็ ปิดคลิปหน่อยพ่อหันมาปิดคลิปหน่อย นะคะ ก็ ฝากติดตามชมช่องน้องคำคูณ Channel ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยเนาะ ดูน้องตื่นๆเนาะ
สวัสดีค่ะเร็ว
สวัสดีค่ะก่อนลูก สวัสดีค่ะย่อ เอ้ยนะคะ ดูน้องตื่นๆยังไงไม่รู้เนาะ นะคะ นี่นะคะ พี่ๆจ้าฝาก ติดตามชมช่องน้องคำคูณ Channel ด้วยนะคะ กด Subscribe ให้เราด้วยแล้วก็ กดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะพ่อควานหันมาสวัสดีค่ะ สวัสดี ครับผม